สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน หน่วยนี้นะคะเป็นหน่วยที่สามนะคะ เราจะเรียนเรื่องของการแต่งกายเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องมา เข้าใจความหมายของการแต่งกายก่อนนะคะ การแต่งกายนะคะไม่ได้หมายถึงการสวมใส่เสื้อผ้าเพียงอย่างเดียวนะคะ ยังหมายรวมถึงการสวมใส่เครื่องประดับนะคะ หรือว่าอ c เซสซอรีต่างๆนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ความสำคัญของการแต่งกายนะคะ การแต่งกายนะ เอ่อ เรา เราจะสวมใส่เสื้อผ้าหรือว่าแต่งกายกันเพื่ออะไรคะ อ่า นะคะ ก็หนึ่งเลยนะคะ เพื่อ ป้องกัน เอ่อ จากสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ ก็คือจากอากาศร้อนหนาวอะไรเหล่านี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เพื่อปกปิดอวัยวะ ของเราด้วยนะคะ การแต่งกายเนี่ยยังจะช่วยสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นเรานะ เพราะว่าการแต่งกายเนี่ยสามารถที่จะบ่งบอกถึง บุคลิกภาพของเราในความเป็นตัวตนของเรา ผู้ที่พบเห็นเราก็มักจะ คาดเดาหรือว่า มองตัวตนของเราจากการแต่งกายของเราเป็นสิ่งแรกนะคะ การแต่งกายเนี่ยยังสร้างความน่าสนใจยังสร้างความเชื่อถือสร้างความศรัทธาแล้วก็นำมาซึ่งความไว้วางใจได้นะคะ อ่ะ ทีนี้การแต่งกายเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพก็คือสิ่งที่เรากำลังจะเรียนกัน ต่อไปนี้นะคะ การแต่งกายเพื่อเสริมเสริมสร้างบุคลิกภาพเนี่ย หมายถึงการที่เราจะ รู้จักเลือกเสื้อผ้าหรือว่าอ c เซสซอรีของเรา ให้เหมาะสมกับ บุคลิกหรือว่ารูปร่างของเราเพื่อเสริมจุดเด่นนะคะแล้วก็ปกปิดหรือว่ากลบจุดด้อยที่มัน ดูไม่สวยงามของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามา ดูวิธีการหรือว่าเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวกับ การแต่งกายหรือว่าเลือกเครื่องประดับเลือกอ c เซสซอรีต่างๆเพื่อให้ บุคลิกภาพของเราหรือว่ารูปร่างของเราเนี่ยดูดียิ่งขึ้นนะคะ รูปร่างของ ของมนุษย์เราเนี่ยนะคะ เขาก็ได้จำแนกไว้ ในรูปแบบต่างๆนะคะมาดู รูปร่างทางผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะก็มีรูปร่างที่ แตกต่างกันในหลายรูปแบบนะคะเอามาดูกันที่ผู้ชายก่อนนะคะ ผู้ชายนะคะรูปร่างทรงรีนะคะรูปร่างนี้นะคะจะมีลักษณะที่มีไหล่ค่อนข้างแคบนะคะ ก็คือ มีลำตัวที่ที่ อ้วนหรือว่ามีพุงในช่วงตรงตรงตรงกลางลำตัวนั่นเองก็เลยจะคล้ายของลักษณะวงรีนะคะ การที่จะเลือกใส่เสื้อผ้าที่ทำให้ให้ตัวเราเนี่ยดู ดูตัวยาวหรือว่า balance ขึ้นก็จะต้องเป็นเสื้อผ้าที่อาจจะเป็นลายทางหรือเป็นลักษณะของสีเข้มเดี๋ยวครูขออธิบายหรือว่าพูดถึง หลักการในการเลือกสีนะคะเป็น เป็นหลักทางด้านจิตวิทยานะคะที่เขานำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น Interior Design หรือว่า พวก ออกแบบเกี่ยวกับห้องหรือเกี่ยวกับการแต่งกายนะคะก็จะเป็น หลักจิตวิทยาทางด้าน ของสีเส้นสายลายทางที่ทำให้ ดูพรางตานะคะ ให้ให้เราดูมีรูปร่างที่ดีขึ้นหรือว่ามีสีผิวที่ดูขาวดูดูดีขึ้นนะคะเช่น เอ่อถ้าเราตัวอ้วนนะคะหรือตัว เจ้าเนื้อนะคะเราก็ควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีเข้มเพื่อทำให้เราตัวเรานะคะดูพรางตาดูตัวเล็กลงนะคะหรือว่าใส่เสื้อลายทางเพื่อให้เราดูสูงขึ้นนะคะหรือว่าดูตัวยาวขึ้นนะคะ หรือว่าเอ่อเรามีมีตัวที่ค่อนข้างบางค่อนข้างตัวผอมนะคะเราก็ควรจะสวมเสื้อผ้าที่ เอ่อเป็นสีอ่อนหรือสีสว่างเพื่อให้ตัวเราเนี่ยดู เอ่อดูมีน้ำมีนวลมีเนื้อขึ้นนะคะก็ใช้หลักการเดียวกันกับ Interior Design หรือพวกออกแบบบ้านหรือว่า อะไรพวกนี้นะคะก็คือการใช้สีในในห้องก็เช่นเดียวกันนะคะ เช่นห้องที่เขาจะทำให้มันรู้สึกว่ามันกว้างเขาก็มักจะใช้สีอ่อนนะคะหรือว่าห้องบริเวณไหนที่ทำให้อยากห้องมันแคบลงเขาก็จะใช้สีที่มัน เอ่อเข้มขึ้นนะคะอันนี้เป็นหลักการทางด้านจิตวิทยาเนาะอ่ะ ทีนี้มาดูรูปร่างถัดมาค่ะรูปร่างแบบสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือคนที่ ไม่ได้ดูอ้วนจนเกินไปนะคะก็จะมีพุงนิดนึงนะคะก็คือเป็นช่วง ลำตัวแล้วก็สะโพกกว้างกว่าช่วงช่วงหัวไหล่นะคะ ก็ควรที่จะใส่เสื้อสีเข้มๆแล้วก็ ใส่ใส่สูทหรือว่าใส่แจ็คเก็ตเพื่อเสริมไหล่นะคะ อ่าถัดมานะคะรูปรูปร่างทรงสี่เหลี่ยมนะคะก็คือผู้ชายที่มีเอ่อส่วน ไหล่นะคะ เอ่อช่วงอกช่วงลำตัวแล้วก็สะโพกเนี่ยเท่ากันนะคะไม่มีความแตกต่างระหว่างสัดส่วนนะคะทั้งหมดนี้ก็คือเท่ากัน ก็ควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำให้ดูไหล่กว้างนะคะแล้วก็เสริมให้ดูมีเอวแล้วก็ดูให้สะโพกดูแคบลงนะคะก็ควรที่จะใส่เสื้อที่เป็นลายขวางนะคะทำให้ช่วงลำตัวเนี่ยดูกว้างขึ้นนะคะหรือว่าใส่เสื้อคอวีนะคะเพื่อให้ดู มี มีหน้าอกที่มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะทำเพิ่มมิติของหน้าอกนะคะ รูปร่างถัดมานะคะรูปร่างสามเหลี่ยมแบบหัวกลับนะคะก็คือคนที่มีไหล่กว้างนะคะช่วงท้องหรือสะโพกเนี่ยเล็กเรียวลงมานะคะก็คือเป็น ประเภทพวก นักเล่นกล้ามพวกซิกแพคทั้งหลายนะคะ หุ่นแบบนี้นะคะจะใส่อะไรก็แบบดูดีอะเนาะเพราะ คนเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์พวกนักเล่นกล้ามอะไรเงี้ยก็เขาก็จะ ดูดูเท่ๆล่ำๆอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่อะไรก็ได้ที่ที่ ที่มันโชว์กล้ามโชว์กล้ามเนื้อเขาอะนะ ไม่มีปัญหาสำหรับหุ่นนี้นะคะ อาถัดมาค่ะรูปร่างแบบนี้คือ perfect ที่สุดเลยนะคะก็คือเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมคางหมูอะค่ะคือผู้ชายที่มี ไหล่หน้าอกกว้างแล้วก็ค่อยๆสอบลงมาถึงเอวนะคะ ก็คือเป็นหุ่นที่ ในแบบอะค่ะ ก็จะหุ่นประมาณนี้นะคะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้อะ ก็มันก็ได้หมดอะนะคะเพราะว่าสัดส่วนมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของผู้หญิงเมื่อกี้เรื่องของผู้ชายเนาะมาดูเรื่องของผู้หญิงการแต่งหน้าให้เข้ากับ ให้เข้ากับรูปหน้านะคะอันนี้เดี๋ยวครูจะทิ้งคลิปไว้นะคะให้นักเรียนเข้าไปดูวิธีการแต่งหน้านะคะอันนี้ครูคงไม่ได้อธิบายเพราะว่ามัน มันไม่เห็นภาพเนาะมันต้องดู ดีเทลของการแต่งหน้าในแต่ละ สัดส่วนกันไปนะคะ อ่ะ ครูก็ผ่านไปยาวๆให้นักเรียนไปดูคลิปนะ อ่าสาวอกเล็กแต่งแบบไหนอ่ะอันนี้ก็เฉพาะกลุ่มเป้าหมายนะคะอ่า อ่าท่านี้มาดู ของเอ่อเรื่องของสีผิวนะคะการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับสีผิว เอ่อเช่นเดียวกับหลักการที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือใช้อิทธิพลของของสีที่จะมาช่วย เอ่อกำหนดรูปร่างหรือว่า เอ่อหรือว่าผิวของเรานะคะให้ดู ให้ดูดีขึ้นหรือว่าให้ดูเหมาะสมกับผิวของเรานะคะเอ่อผิวแรกนะคะผิว อมชมพูนะคะ เอ่อสีผิวเนี้ยนะคะก็ใส่ได้จริงๆอ่ะผิวนี้ก็เป็นผิวที่ที่สวยอยู่แล้วก็คือใส่ได้กับ ทุก แทบจะทุกเฉดสีอะค่ะแต่ว่าถ้าใส่สีอ่อนก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูสดใสเพราะว่ามันก็มีความชมพูเนาะก็ใส่พวกสีฟ้าอ่อนสีเขียวสีส้มอะไรเหล่านี้นะคะก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับสีผิวมากขึ้นนะคะ อ่าตัวอย่างเนี่ยนะคะ อ่าผิวต่อมานะคะผิวขาวอมเหลืองเป็นผิวของคนไทยนะคะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะผิวผิวอมเหลืองนะคะ เอ่อผิวผิวอมเหลืองเนี่ยก็จะเป็นผิวที่ดูดูมีสุขภาพดีนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถสวมใส่จริงๆแล้วเราก็ใส่ได้ทุกสีเลยนะคะทุกเฉดสีทุกโทนสีเราก็สามารถที่จะแต่งตัวให้มีสีสันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วโทนเหลืองเนี่ย undertone เหลืองเนี่ยมันก็ขับ สีเอ่อเสื้อผ้าสามารถใช้สีเสื้อผ้าต่างๆที่มาขับให้ผิวดู ดูสดใสขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะที่สีส้มสีแดงสีชมพูสีฟ้าสีเขียวก็จะทำให้ให้ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าต่อมาผิวซีดนะคะ ผิวแบบขาวมากๆขาวโอโมอะไรแบบนี้นะคะ ขาวขาวจนซีดจนเหมือนป่วยอะค่ะ ก็จะทำให้ผิวดูเป็นคนที่แบบสุขภาพไม่ค่อยดีเหมือนคนเหมือนคนป่วยนิดนึงอะเนาะ เพราะฉะนั้นต้องจำเป็นที่ต้อง เลือกสีเสื้อผ้าให้มันค่อนข้างที่จะเข้มนะคะเพื่อมันให้ช่วยหักล้างกับความความซีดความจืดของผิวนะคะ สีแดงเข้มน้ำตาลเข้มอะไรเหล่านี้นะคะสีเข้มๆเนาะ ก็แต่งหน้าช่วยได้ด้วยนะคะ อ่าถัดมาค่ะสีผิวสีน้ำผึ้งหรือว่าผิวสองสียังไม่จัดว่าเป็นผิวคล้ำนะคะจริงๆเอ่อสาวๆในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยชอบอยากอยากจะขาวอยากจะโอโม่นะคะจริงๆผิวสองสีหรือว่าผิวสีน้ำผึ้งเนี่ยเป็นสีผิวค่อนข้างที่จะสวยมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวเนาะ เพราะฉะนั้นการเลือกเสื้อผ้าเนี่ยก็ควรที่จะเลือกแบบสี อ่อนได้นะคะเพื่ออะไรเพื่อทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเด่นขึ้นนั่นเองนะคะมันก็ไม่ได้ทำให้ดูดำซะทีเดียวเพราะว่า คนผิวน้ำผึ้งไม่ไม่ได้ออกดำขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ใส่สีอ่อนๆได้เพื่อโชว์ผิวของเรานะคะ ไม่ควรใส่สีที่มันร้อนแรงนะเพราะว่ามันอาจจะดูคล้ำเกิดขึ้นไปอีกนะ อ่ะต่อไปผิวสีผิวคล้ำหรือว่าผิวสีแทนนั่นเองนะคะ ก็ ไม่ควรสีที่ไม่ควรใส่ก็ไม่ควรใส่สีที่มันเอ่อ เข้มมากๆดำ กลม ทึบๆมันจะทำให้ปิดไฟแล้วมองไม่เห็นเราอะค่ะเพราะฉะนั้นควรใส่สีที่มันเอ่อเข้มแบบกลางๆอย่าเข้มมากนะคะ สีที่เลือกสีเช่นสีเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สีแดงมะเหมี่ยวอะไรแบบนี้ สีเหลืองมัสตาร์ด มันจะเข้มนะคะ แต่ว่ามันจะช่วยขับผิวได้ด้วยนะคะ มันจะทำให้ผิวดูกลมกลืนแล้วก็ดูสว่างขึ้นได้เนาะ อ่ะ ดูตัวอย่าง ทีนี้มาดูการเลือกหมวกให้เข้ากับโครงหน้า อ่ะ นักเรียนก็ลองไป ลองเลื่อนดูนะคะว่ารูปหน้าของเราเนี่ยเป็นรูปหน้าแบบไหนนะคะ เหมาะกับหมวกแบบไหนนะ อ่ะ ทีนี้มาดูการเลือกรองเท้านะคะ ลักษณะของเท้าเราเนี่ยมันก็แตกต่างกันในแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกรองเท้านอกจากใส่สบายแล้วเราก็ต้องเลือกให้มัน เอ่อเข้ากับรูปเท้าเราด้วย อ่า มาดูลักษณะของของเท้านะคะ เท้าเรียวนะคะ ก็คือคนที่มีนิ้วยาว เอ่อ ช่วงเท้าเนี่ยยาวนะคะ ก็สามารถใส่รองเท้าได้ ทุกสไตล์เลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะหาไซส์ยากเพราะว่าเท้าจะยาวแล้วก็ ก็จะเป็นเหมือนเท้าไซส์ขนาดใหญ่นะคะ ถัดมาเป็นเท้าอวบอิ่มนะคะ ก็คือเท้าอ้วนๆนั่นเองนะ เราก็ควรเลือกรองเท้าสีเข้มๆเพื่อพรางให้ ให้เท้าเราดูดูเล็กลงนะคะ แล้วก็ไม่ควรใส่รองเท้าที่มันหนา เทอะทะจนเกินไป เพราะจะทำให้เท้าเรายิ่งดูใหญ่ดูดูเทอะทะมากนะคะ ถัดมาเท้าแบนค่ะ เท้าแบนก็ควรที่จะ เอ่อสวมใส่ที่มันมี texture หรือว่า เอ่อเป็นรองเท้าสานโชว์หนังเนื้อหนังอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อเพื่อทำให้เท้าดูอวบอิ่มขึ้นนะ สุดท้ายค่ะ เท้าที่มีช่วงปลายเท้าบานเนาะ ไม่ควร เอ่อสวมรองเท้าที่มันรัดตรง ปลายเท้า เพราะมันจะทำให้เราเจ็บแล้วมันไม่สบายเท้านะคะ เอ่อการเลือกรองเท้าเราก็ควรที่จะเลือกที่มัน ไม่คับหรือหลวมจนเกินไป มันก็จะทำให้เสียประสิทธิภาพของการเคลื่อนที่หรือการเดินของเรา ทำให้มันเดินยากเดินลำบาก เราก็จะกลายเป็นแผล ไปที่เท้าด้วยนะคะ อ่ะการเลือกรองเท้านะคะ ก็ควรเลือกที่มันยาวกว่า เท้าจริงๆประมาณหนึ่งเซนนะคะ เพราะว่าทำให้การเคลื่อนไหวของเรา เนื่องจากเราเคลื่อนไหวไปข้างหน้าเนาะ มันก็จะทำให้เรามีพื้นที่ที่ ให้เท้าได้ขยับเขยื้อนอยู่ข้างในบ้างนะคะ ไม่เจ็บเท้าจนเกินไป อ่า พื้นผิวสัมผัสนะคะ ก็มีส่วนที่จะทำให้ เอ่อ ลดแรงกระแทกหรือว่าลดแรงเสียดสี ทำให้เท้าเราไม่เป็นตาปลา มีใครเท้าเป็นตาปลาบ้างไหมคะ ตาปลาหมายถึง เอ่อ ที่มันจะเป็นแข็งๆอยู่บริเวณอาจจะฝ่าเท้านิ้วเท้า เกิดจากการที่ผิวหนังของเราเนี่ยเสียดสีหรือว่าสัมผัสกับรองเท้านานๆในลักษณะเดิมๆบ่อยๆนานๆทำให้ ผิวหนังตรงนั้นนะคะมันแข็ง แล้วมันก็จะต่อไปมันก็จะเจ็บ ถึงแม้เราพยายามที่จะตัดออกหรือเอากรรไกรตัดอะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นมาในลักษณะเดิมตลอดมันไม่จะไม่หายอะค่ะ แล้วมันก็จะสร้างความเจ็บปวดให้กับเราในอนาคตต่อไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ ให้ระมัดระวังเรื่องการเลือกรองเท้าเพื่อป้องกันการเป็นตาปลาเนี่ยแหละค่ะ น่ากลัวไหมคะเอออี อ่าการแต่งกายตามกาลเทศะนะคะ อ่าการแต่งกายของ เอ่อนักเรียนนักศึกษานะคะก็ให้เป็นไปตามกฎระเบียบของสถาบันการศึกษานั้นๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะกำหนดถุงเท้าสั้นยาวรองเท้า สีอะไรกางเกงนั่นโน่นนี่อะไรก็เป็นไปตามกฎระเบียบของสถานที่หรือว่าสถาบันการศึกษานั้นนะคะ อ่ะการแต่งกายไปวัดนะคะ ก็ควรที่จะสวมเสื้อผ้าที่มันมีสีสันสุภาพ คำว่าสุภาพในที่นี้ไม่ได้หมายถึงไม่รัดไม่โป๊ไม่เปลือยไม่สั้นเท่านั้นนะคะ การคำว่าสุภาพหมายรวมถึงสีสันของเสื้อผ้าการแต่งหน้าเหล่านี้ด้วยนะคะ ก็ไม่ควรสวมเสื้อผ้าที่มันสีแบบฉูดฉาดจนเกินไป ไม่ต้องไปโชว์เอ่อ ฐานะทางสังคมเวลาไปวัดนะคะ ไม่ต้องสวมเครื่องประดับราคาแพงอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ แล้วก็ไม่สวมเสื้อผ้าที่มัน ไม่สุภาพก็คือไม่รัดรูปไม่สั้นอะไรเงี้ยนะคะ การแต่งกายไปงานอาวมงคลหรือว่างานงานศพนั่นเองนะคะ ก็ควรจะเป็น เอ่อสีขาวหรือว่าสีดำนะคะ แล้วก็ไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับ เยอะจนเกินไปนะคะ แต่งกายยังไงให้ดูสูงขึ้นนะคะ เสื้อก็ช่วยได้นะคะ ลองดูการแมทเสื้อผ้าสีก็ช่วยได้นะคะ เดรสก็ช่วยได้ การเลือกกางเกงก็ช่วยได้ ทำให้ขาดูยาวขึ้นนะคะ เกงยีนนะคะ เกงยีนเป็น เป็น everyday look ที่แบบว่าเลือกเราเราเลือกใส่ได้ทุกวัน แล้วก็ทำให้เราดูดีได้ทุกวันเช่นกันนะคะ รองเท้าส้นสูง อ่า อันนี้ รวดเร็วทันใจนะคะ อ่า ถัดมานะคะ การแต่งกายเพื่ออำพรางส่วนเกินนะคะ เราเป็นคนเจ้าเนื้อ แล้วเราอาจจะมีจุดบกพร่องเจ้าเนื้อบางที่นะคะ บางคนหุ่นดีเชีย แต่ต้นขาใหญ่มากนะคะ ทำอย่างไรที่จะอำพรางนะคะ สิ่งเหล่านี้ อ่า อันดับแรกเลยใช้อิทธิพลของสีอีกแล้วนะคะ ใช้สีเข้มเข้ามาข่มเลยค่ะ อ่า นะคะ ไม่ใส่เสื้อผ้าที่มันใหญ่กว่าตัวเองนะคะ มันจะดูลุ่มล่ามและอ้วนขึ้นไปอีกนะคะ ไม่ใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อเนื้อผ้าหนาๆนะคะ ไหมพรม กำมะหยี่อะไรเงี้ยที่มันดู texture หนาๆ มันก็จะทำให้เราดู ดูแน่นดูตันเข้าไปอีกนะคะ ใส่เสื้อคอวีค่ะ เปิดคอนะคะ โชว์ ทำให้ดู ดูมี มีไหล่ มี texture ที่มันกว้างขึ้นมาอีกเนาะ เลือกเสื้อผ้า ลายนี่ใช้อิทธิพลของหลักจิตวิทยาเข้ามาอีกแล้วเนาะ เสริมแจ็คเก็ตคาร์ดิแกนนะคะ เข็มขัด accessory เหล่านี้ช่วยได้ค่ะ อ่า ทรงผม หน้าม้า อ่า หน้าม้ายังไงเข้ากับ รูปหน้า แบบไหนนะคะ อ่า นักเรียนลองศึกษาดูนะคะ อ่า มีตัวอย่างให้ดู อ่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ การบ้านนะคะ อันนี้ครูก็สอนเกี่ยวกับ เอ่อ เทคนิค หลักการเลือก สีเลือกรูปแบบเสื้อผ้าหรือว่า เอ่อ เสริมจุดเด่นของเรา หรือว่ากลบจุดด้อยของเราก็ เอ่อ สอนไปคร่าวๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ การบ้านสำหรับวันนี้ก็คือให้นักเรียนนะคะ ไปแต่งกายนะคะ เสริมสร้างบุคลิกภาพของเรา แล้วก็ถ่ายรูปลงมาใน Google เอ่อ อะไรนะ โทษทีค่ะ เอ่อ ลงมาใน Classroom นะคะ ใส่ลงมาใน Classroom เดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจนะคะ ว่าเช่นเรามีสีผิวแบบนี้ เราควรใส่เสื้อผ้าสีนี้ หรือเราสะโพกใหญ่ เราควรใส่กางเกงแบบไหนที่ทำให้สะโพกดูเล็กลง อ่า แต่ละคน เพราะฉะนั้นแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนมีปัญหาหรือว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนให้นักเรียนแก้ไข ด้วยการแต่งกายให้มันดูเหมาะสมให้มันดูเสริมบุคลิกภาพของเรานะคะอ่ะให้นักเรียนลองทำดูไม่เข้าใจตรงไหนก็ ส่งข้อความมาถามครูเดี๋ยวครูตอบโอเคนะคะอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนค่ะ